สวัสดีครับทุกคนวันนี้เกษตรฟาร์มบ้านนาเอาหิมะสวยๆมาฝากครับผมเป็นทะเลหิมะ หิมะตกเมื่อคืน เมื่อคืนกับเมื่อวานทั้งวันทั้งคืนเนาะ อันนี้ช่วงเช้าก็ หยุดตกแล้วหิมะ ตอนนี้ก็เป็น เหมือนจะละลายแล้วตอนนี้ เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วเนาะเห็นไหม เป็นคลื่นๆเหมือนจะเป็นน้ำแข็งแล้ว เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากหลังหิมะหยุดตกเนาะ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าฟ้าหลังฝนแต่อยู่นี่ก็เป็นอะไรนะ ฟ้าหลังหิมะตกเนาะ ก็สว่างขนาดนี้แหละ ใสสวย โอ้มองไปไกลๆนู่นทางภูเขา นู่นเห็นไหมทางภูเขานู่นโอ้ ยังไม่ละลายเลยทางภูเขานู่นขาวๆนู่น สวยงามมากครับผม <coughs> ความเย็นก็อยู่ที่ประมาณลบห้าองศาวันนี้ แดดเริ่มออกแล้วลบห้าองศา ก็ถือว่าเย็นพอประมาณเนาะแต่ยังไม่เชิงหนาว คืนนี้ถ้ามีลมน่าจะหนาวนะ ตอนนี้ก็กำลังเย็นปกติอยู่ อ่าสวยงามไหมครับผม โอ้โหดูฝั่งนู้นงานก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จเลยเหล็กแดงๆนู้น เขาหยุดทำงานวันนี้ จับเหล็กไม่ได้มันเย็น